สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ forward port นะครับ เพื่อใช้ในการเปิดเซิร์ฟ FiveM นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในคลิปที่จะสอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือเราต้องเช็คก่อนว่า ไอ พี ของเรามันเป็น ไอ พี จริงไหม คือ ไอ พี ที่คนสามารถเห็น Verify ได้นะครับ เพราะ ไอ พี ส่วนมากบางเครือข่ายที่เขาเป็นศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาไม่สามารถแจก ไอ พี จริงทั้งหมดได้ เพราะว่า ไอ พี มันมีจำนวนจำกัดบนโลกใบนี้ครับ เขาเลยทำเป็นเหมือนเป็น ไอ พี สำหรับของเขาออกมากระจายอีกทีนะครับ ซึ่งเขาจะมีการเปิดเป็น ดี ดี เอ็น เอส เพื่อให้สามารถ forward port สำหรับกล้องวงจรปิดได้อะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะ มันไม่สามารถใช้ ดี ดี เอ็น เอส ได้นะครับ เลยต้องใช้ ไอ พี จริงในการ forward port ซึ่งขั้นตอนแรกที่เราต้องเช็คนะครับ เราเราต้องดูตัวอ่า network ของเรานะครับ ให้เข้ามาที่ Change Adapter นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเรามาดูในส่วนของนะครับ ไอ พี วี โฟร์ นะครับ ตัว default gateway ของผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น default gateway ที่มาจากตัวเราเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ ไอ พี นี้ผมผม fix ไว้เพราะว่าอ่าตรงนี้ผมใช้เป็นเครื่องเซิร์ฟนะครับ เพื่อเป็นการ forward port ใน ไอ พี นี้ครับ แล้วเรา fix ไว้ว่า ไอ พี นี้คือ ไอ พี สำหรับเครื่องเซิร์ฟเรานะครับ ส่วนต่อมานะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ เราใช้ ไอ พี default ที่เราได้นะครับ ในการเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ เราก็ใส่ password เข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับ ให้เราเช็คก่อนเลยว่าเราสามารถ forward port ได้ไหม โดยการเข้ามาดูที่ตัว network ของเขานะครับ ไอ พี ที่ได้นะครับ เป็น ไอ พี นี้ ถ้าจะดูว่ามันตรงกับ ไอ พี ด้านนอกที่เราสามารถใช้ได้ไหม ก็คือให้เข้ามาที่ Google แล้วก็ search คำว่า ไอ พี ครับ เข้ามาเนี่ยเช็ค ไอ พี แล้วดู ไอ พี ที่มันขึ้นนะครับ ว่ามันตรงกันไหม อันนี้คือตรงนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการติดต่อกับทางศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตของผมแล้วว่าผมขอ ไอ พี จริงนะครับ เพื่อใช้ในการเปิดเซิร์ฟเวอร์ ถ้าสมมุติคนที่ไม่ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ คือไม่ตรงกันมันอาจจะเป็นเลขจุดนู่นจุดนี้แบบอื่นนะครับ ที่ไม่ตรงกัน ให้ทำการติดต่อไปที่ศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตของเราเลยนะครับ ว่าไอ้ผมขอเปลี่ยนเป็น ไอ พี จริงได้ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเครือข่ายไหนเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมหรือยังไงนะครับ แต่ของผมไม่มีนะครับ พอถ้าสมมุติ IP เราตรงกันแล้วคือ forward port ได้แล้ว อันนี้เราเตอร์ของแต่ละเตอร์ไม่เหมือนกันนะครับ ให้หาคำว่า forward port หรือ port forward อะไรทำนองนี้นะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ อ่า อันดับแรกเลย ถ้าสมมุติเราจะ forward port ในเครื่องเครื่องไหนนะครับ เราก็ทำการเอา IP ที่เรา fix ของคอมเครื่องนั้นนะครับ เช่นของผมเป็นตัวจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือที่เปิดให้ดูตอนแรกนะครับ ถ้าสมมุติเราจะทำการ forward port สมมุติเนี่ยครับเปิดเซิร์ฟ FiveM ใช่ไหมครับ อ่า เนี่ยครับ แล้วก็เอา IP อ่า port port ของ FiveM จะเป็นสามศูนย์หนึ่งสองศูนย์นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ใช้ IP ที่เรา fix ไว้นะครับ ลงลงมาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นขั้นตอนการ forward port อันนี้ก็คือเราจะ forward port ในส่วนส่วนที่เป็นเลขของ port ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ สามศูนย์หนึ่งสองศูนย์ เมื่อกี้ขึ้น error แจ้งเตือนเพราะว่าผมมีการ config ไว้แล้วนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการ forward port นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการที่เราจะได้เปิดเซิร์ฟกันแล้วนะครับ ส่วนตัวโปรแกรมมีอะไรมั่งครับ เรามาดูกันนะครับอ่าผมจะให้เป็นโปรแกรมเริ่มต้นไว้นะครับ เป็นมันจะมีไฟล์แบบนี้ครับ อันดับแรกนะครับที่เราต้องมีเลยก็คือเป็นตัว XAMPP นะครับ ก็คือเอาไว้เป็นตัวสำรอง IP เป็นตัวติดต่อ IP นะครับ อย่าง เอส คิว แอล เนี่ยครับ เอาไว้ติดต่อกับไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนตัว เอส คิว แอล ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัว เอส คิว แอล เหมือนของอ่า พี เอช พี MyAdmin เลยนะครับ ตัว localhost ก็คือเอาไว้เก็บข้อมูล เอาไว้แก้หรือว่าเอาไว้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ จะเป็น Visual Studio นะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับเป็นตัวลงเอ่อเป็นตัวแก้ไฟล์ข้อมูลนะครับ เอาไว้ใช้งานให้สะดวกขึ้นนะครับอ่าแล้วก็สิ่งจำเป็นที่ต้องมีเลย สอง อันนี้นะครับ อันดับแรกจะเป็นตัว Keymaster นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว เอ พี ไอ Stream Key นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับเป็นตัว license ในการเปิดเซิร์ฟนะครับ ขั้นตอนสำหรับการเปิดเซิร์ฟง่ายๆเลยก็คืออ่าเราจะเข้าไปที่ตัวลิงก์อ่าเป็น ของอ่า ซี เอส เอฟ Server นะครับ อันดับแรกเป็น manual ในการเปิดเซิร์ฟนะครับ อะไรที่เขาต้องมีก็คือต้องไปสมัครตัว อ่า Server Key อย่างเช่นอันนี้ของผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเราล็อกอินเข้ามาแล้วปุ๊บ เราก็กดที่ New Server นะครับ อันนี้จะขึ้นให้เรา Sign in นะครับ เราก็ให้เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นชื่อ ชื่อขึ้น เหมือนเป็นชื่อหัวเฉยๆครับ เราจะตั้งเป็นชื่อเซิร์ฟก็ได้แบบว่า นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ก็คือเป็นตัว ไอ พี เรา บางคนอาจจะใช้ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่า ของผมคือใช้เป็นตัว ไอ พี ของตัวเราเตอร์เลยนะครับ ที่เราเพิ่งทำใน forward port นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย ส่วนตัว server type อันนี้ ใคร ใครเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์แบบไหนก็ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนตัวของผมเป็น home แต่อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ให้บริการ เราก็ใส่ชื่ออะไรของเครื่องเซิร์ฟเราไปก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำงาน generate เราจะได้คีย์มานะครับ ซึ่ง พอได้คีย์มาปุ๊บ เราก็ไปเก็บไว้ก่อน แล้วก็ตัว Steam เอ พี ไอ key เหมือนกันนะครับ เราก็ได้อ่าอันดับแรกที่ต้องทำคือมันจะขึ้นเป็น domain name นะครับ เราก็ใส่ไปว่าเราจะเอาเป็น domain name อะไร แล้วจากนั้นเราก็ generate มาเราจะได้คีย์มานะครับ ซึ่งพอได้สองอย่างนี้มาเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูขั้นตอนการ ลงตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ พอเราจะลงใช่ไหมครับ เราต้องมีตัวฐานข้อมูลฐานเซิร์ฟเวอร์ก่อน ซึ่ง ก็จะเป็นตัว นะครับ Artifact ให้เราดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันล่าสุดไปเลยก็ได้นะครับ เราก็ดาวน์โหลด ไว้นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ extract ไฟล์ออกมา หลังจากเราทำการแตกไฟล์ได้แล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์มาอย่างนี้นะครับ ซึ่งใครจะเปลี่ยนชื่อหรือ ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมจะมาวางไว้อยู่ใน ไดรฟ์ I หรือใครจะวางไดรฟ์ D ไดรฟ์ C อะไรก็ได้นะครับ ส่วน ส่วนตัวผมจะวางไว้ไดรฟ์นี้ ก็คือหลังจากที่เราได้ปุ๊บเราเข้ามานะครับ อ่า เราจะต้องทำการสร้างไฟล์ อ่า เซิร์ฟเวอร์ กับสร้างไฟล์ start ตัวเซิร์ฟเวอร์เพิ่มนะครับ อ่า จะวางจากตัว text document นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่มีตัว Visual Studio ที่เราโดดโหลดมานะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็หาไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเราจาก ไดรฟ์ I นะครับ อ่าเราทำการ select folder นี้ไว้ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จะมีหลาย ๆ ไฟล์ให้เราได้แก้นะครับ อันนี้เราก็กด new file ของเรา นามสกุลของไฟล์ start server จะเป็น .bat นะครับ นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อ start server ก็ได้ มันจะอยู่ในไฟล์ server นี่นะครับ เรา create ปุ๊บถ้าเรามาเอาตัวตัวโค้ดรันของมันนะครับ อยู่ในเว็บนะครับแต่เราไม่ได้อยู่ใน ไดรฟ์ C แล้วก็ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์นี้แบบเขานะครับ เราจะเป็น ไดรฟ์ I แล้วก็ slash server ให้เราทำการ copy ที่อยู่นะครับ แล้วก็มาวางแทนจาก ไดรฟ์ C นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน เราก็กด save ไปนะครับ เรามาเช็คที่ตัวไฟล์ว่ามันมีไหมนี่ครับ start server ของเรา เมื่อเรากด start แล้วมันยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัว server.cfg ก็คือเป็นตัวเอ่อโค้ดควบคุมของตัวเซิร์ฟนะครับขั้นตอนก็คือเรากลับมาที่ตัว Visual Studio นะครับ เราก็ new file ไป มันจะเป็นนามสกุล .cfg นะครับ เราก็ทำการสร้างเป็น server cfg เปิดหน้านี้มานะครับ เรากลับมาที่ตัวเว็บของเขานะครับทำการก๊อปตัวส่วนนี้ไปนะครับ แล้วก็มาวางนะครับ หลังจากนั้นเราก็เซฟไว้นะครับ แล้วเรากลับมาดูที่ตัวโฟลเดอร์นะครับ มันต้องใช้ไฟล์ resource นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์อ่าไม่ไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้อ่ามันจะมีไฟล์ให้เราดาวน์โหลดนะครับ อยู่ ตัวนี้นะครับ จาก GitHub เราโหลด เราโหลดทำการโหลดมานะครับอ่าส่วนของผมโหลดไปแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้ เราทำการแตกไฟล์ออกมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นไฟล์สามตัวนี้ให้เราทำการก๊อปนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ วางลงไปเลย อันนี้ทับไว้นะครับ มันจะมีไฟล์อะไรมั่งก็คือเป็นไฟล์อ่าสคริปต์เป็น default script นะครับ เบื้องต้นที่เราจะเข้าไปเล่นได้นะครับ ส่วนไฟล์ local นี้อันจะวางเอาวางไว้สคริปต์ที่เราจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัว server cfg นะครับ มีอะไรมั่ง ก็คือส่วนแรก จะเป็นตัว config ไอ พี นะครับ เป็น config port ก็คือ port ที่เราใช้จะเป็น สามศูนย์หนึ่งสองศูนย์ ซึ่งเป็น port ที่เรา forward port ไว้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือจะเป็นสคริปต์ สคริปต์หลักของการเปิดเซิร์ฟเบื้องต้นนะครับ เป็น default ก็คือเอาไว้ให้เรา spawn เข้าไปเล่นนั่นแหละครับ ในส่วนจำพวกอันนี้ก็จะเป็นแท็กนะครับ ว่าเป็นแท็กแบบไหน อันนี้เป็นภาษาอะไร อันนี้จะเป็น host name นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อชื่อเซิร์ฟของเรานะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟอะไรก็ได้ โปรเจกต์ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ project name หรือว่าจะเป็นส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นประมาณว่า เป็นให้ดูว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ประเภทไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้ครับ default มันจะมาเป็น สี่สิบแปด คน ก็คือเป็นเราในในอ่าคีย์ฟรีของเรานะครับ จะรองรับได้สูงสุดคือ สามสิบสอง คนนะครับ แล้วก็ตัว Steam Web เอ พี ไอ Key กับ License Key อะครับ ให้เราไปเอาที่เราได้มานะครับ มาลง หลังจากที่เราลงคีย์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์กัน นี่นะครับ เราก็กด Allow Access ไป จากนั้นเรารอก่อนนะครับ อันนี้เราทำการกด เอฟ แปด นะครับ แล้วก็พิมพ์ connect แล้วก็ตามด้วย ไอ พี ของเรา ตามด้วย colon port ของเรานะครับ อันนี้เป็นการ connect เข้าเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกของเซิร์ฟที่เราเปิดนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะเกิดมาแบบสุ่มๆครับ ซึ่งเรายังไม่สามารถที่จะใช้คำสั่งอะไรได้นะครับ นะครับ คำสั่งแอดมิน บางส่วนเรายังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีสคริปต์เพิ่มเติม อันนี้คือ สคริปต์เท่าที่เรามีนะครับ นะครับ มันจะไม่มีอะไร ขึ้นเลย อันนี้คือการเปิดแบบสำเร็จแล้วนะครับ ไม่สามารถวาร์ปได้เลย นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเปิดเซิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือเป็นการลงสคริปต์เพิ่มเติมครับ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงเพิ่มแล้วกัน